ดำ ถึงกับต้องออกมาอ้อนวอนเลยเหรอ ออกวอนอ้อนวอนแม่แอน นะ ถึงกับต้องออกมาอ้อนวอนแม่แอนเลยเหรอ ทำไมอ่ะ <coughs> เห็นแม่แอนมาซื้อกระเป๋าไอ้ขาหมู เห็นแม่แอนมาเปย์คนนู้นเปย์คนนี้ จนปัญญาแล้วเหรอ ฮะดำดำจนปัญญาแล้วเหรอ <coughs> ดำต้องออกมา <coughs> ออกมาอ้อนวอนแม่แอน ให้แม่แอนไปซื้อของ ของขายไม่ได้เหรอ อุ๊ย น่าสมเหลือเกิน สมอะไรน้อยแม่แม่ สมอะไรคะ สมอะไรดีคะ สมเพ นะครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน นะครับวันนี้มีนิทานเรื่องนี้จะมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังนะครับใครเข้ามาฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กัน เอฟ ซี ครับล่าสุดนะครับนางดำนะครับได้ออกมาแซะนะครับแม่แอนนะครับแซะออกมาแซะไอ้ขาหมูนะครับทำไมอ่ะกูขายกระเป๋ากูพอใจกับสิ่งที่กูทำ นะครับกูไม่เคยไปขอทานใครไม่เคยเอาเงินจากขอทานไปสร้างบ้าน จริงไหมครับ ไม่เคยไปขอ เหมือนมึงสันดานแบบมึง เอาความสงสารคุย เอฟ ซี นะครับเอาความสงสารคุยกับ เอฟ ซี เพื่อขอเงิน เพื่อขอเงินแม่แม่ เอฟ ซี นี่คือนิสัยสันดานของมึง ดำ นะแล้ววันนี้การที่มึงมาบูลลี่มึงก็ค้าขายเหมือนกันการที่มึงมาบูลลี่กระเป๋าเนี่ย ของภรรยากูเนี่ยภรรยากูเขาให้กูเอามาขายเนี่ยมันหนักหัวมึงตรงไหน จะขายราคาร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยแล้วมันหนักหัวมึงตรงไหน กูพอใจกูขายขาดทุน กูไม่ได้ขายเอากำไรแบบมึง ไม่ได้กอบโกยแบบมึง นะครับแล้ววันนี้การที่มึงออกมาบูลลี่เรื่องทุ่งเรื่องทองกูบ้างแล้วว่ากูตกอับบ้างมึงพูดไปเหอะ นะครับมึงพูดไปเหอะ สังคมเขาตัดสินกันเอง นะ มึงจะพูดอะไรให้มึงพูดไปว่ากูตกอับอย่างงู้นกูตกอับอย่างนี้ต้องเอากระเป๋าเมียมาโละขายบ้าง อย่างงู้นอย่างนั้นก็ก็เรื่องของมึง นะเรื่องของมึงกูไม่ได้อะไรเลย กูไม่ได้ซีเรียสเลยมันทำให้สังคมได้ตาสว่าง เข้าใจไหมครับ มันทำให้สังคมได้ตาสว่างแล้วกูจะบอกมึงให้นะครับนะการที่มึงมาออกมาบูลลี่ อ่าแม่แอนแดนไกลเนี่ยนะครับนะ มึง ดิ้น เข้าใจปะ มึงดิ้นมึงคิดว่าแม่แอนแดนไกลเนี่ยเป็นสปอนเซอร์หลักค่าน้ำมงค่าน้ำมันค่ากินค่าอะไรเหมือน อ่าต่างๆนานาที่จะไปร้องเรียนมึงใช่ปะล่ะ เออ ใช่ปะล่ะ มึงคิดกันใช่ปะล่ะเออเพราะฉะนั้นที่ครับวันนี้ครับนะ อีดำนะครับดิ้นอย่างหนักเลย ไม่พอใจครับ เหมือนจะได้รับจดหมายแล้ว นะ ได้รับจดหมายแล้วเลยมีอาการดิ้นไม่พอใจ เหรอ เก็บทรงหน่อย เข้าใจปะเก็บทรงหน่อย นะ เก็บทรงนิดนึง เก็บทรงให้อยู่ เข้าใจปะเออ ตอนนี้เล่นใครไม่ได้ครับ เล่นเล่นนนจุนไม่ได้เพราะสังคมไม่โอเค ก็เลยเห็นหันมาเล่นนะครับ หันมาเล่นอ่าแม่แอนแดนไก่ นะครับ หน้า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 เรียกอะไร <coughs> น่าสมเพชอะครับในนิทานเรื่องนี้ น่าสมเพชมากเลยนะครับ อ้อนวอนให้แม่แอนไปซื้อของมัน ดูได้สิครับกราบตีนสิ มึงกราบตีนแม่แอนสิ ทำไมของขายไม่ได้ผู้ใหญ่ใจดีไม่ซื้อแล้ว เหรออีผมแดงเทแล้ว เหรอ ถึงได้มาอ้อนวอนเนี่ย อ้อนวอนนะครับอ้อนวอนเรื่องอะไร อ้อนวอนให้ แม่แอนแดงใจซื้อของมึงนี่นะ หืม โธ่แล้วหาว่ากูหลอกหลอกแม่แอนเหรอ กูไม่มีนิสัยสันดานเหมือนที่มึงทำเข้าใจปะ เออ ไม่มีนิสัยสันดานเหมือนที่มึงทำเหมือนที่มึงเป็น นะฝากไว้ด้วย กูไม่เคยขอทาน เหมือนที่มึงทำเอาเงินไปสร้างบ้าน กูทำมาหากินสุจริตขายของขายกระเป๋า นะ เดี๋ยวกูก็เล่นอีกวันนี้กูขายอีก ทำไมอ่ะ กูจะขายมึงอิจฉากูอย่างนี้แหละ เข้าใจปะ เออ กูจะขายมึงอิจฉากูอย่างนี้แหละ นะครับการที่มึงมาเล่นแม่แอนแดนไกลอ่ะมึงคิดผิดมากๆเลยนะรู้ป่ะ นะครับ มึงคิดผิด นะครับเขาไม่ได้มาสนใจมึงเลย และเขาก็ผู้ใหญ่พอ เข้าใจปะ การที่มึงจะมาโจมตีแล้วนี่ขามาโจมตีผู้ใหญ่ใจดีของผม ใช่ปะ เขาไม่ได้มามายเขาไม่ได้มาสนใจมึงหรอก นะครับ นะ ไอคนดีๆอ่ะที่เขาดีกับเราผู้ใหญ่ใจดีที่เขาดีกับเราที่เขาดีกับเราเนี่ย เราควรที่จะเก็บรักษาเขาเอาไว้ นะ เราควรที่จะเก็บรักษาเขาไว้ให้ดีๆอย่าไปทำลายน้ำใจเขาเหมือนที่มึงทำกับพี่รอเรือหรือใครหลายคน นะอย่าไปทำลายน้ำใจเขา นะฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย นะครับคนเราเนี่ยใครดีกับเราเราควรที่จะดีตอบ ไม่ใช่หวังไปกอบโกยอย่างเดียว รู้จักให้เขาบ้าง รู้จักคืนสิ่งดีกับเขาบ้าง เข้าใจไหม เออ มึงฟังกูนะมึงกราบตีนแม่แอนสิ หืม ใช่ปะ มึงกราบตีนแม่แอนดิ เผื่อแม่แอนจะใจอ่อนไปซื้อของมึงนะ เขาเกลียดมึงอย่างขี้ แม่แอนอ่ะ เข้าใจปะเขาเกลียดมึงเข้าไส้ มึงไปว่าหลานชายเขาไง ไปว่านนจุนไงมึงเอาชื่อหลานชายเขาไปตั้งชื่อหมาไง เขาเกลียดมึงยังขี้ เข้าใจปะเออ นะเอาอีกสิ บูลลี่ลูกกูอีกสิ ถ้าแน่จริงอ่ะ ถ้าไม่กลัวสังคมด่ามึงยับเอาอีกสิ เอาอีกสิ เอาสันดานแม่มึงมาใช้สิ แม่นอกไส้มึงอะนะ เอาดิ เอาสันดานแม่นอกไส้มึงมาใช้ดิ จริงปะมึงแล้วมันสันดานต่ำ เข้าใจปะคนอย่างมึงแล้วมันสันดานต่ำนะครับ เที่ยวว่าคนนู้นเที่ยวว่าคนนี้ไม่ดูไม่ดูตัวเองนะครับ กระเป๋าเป็นกระเป๋ากู กูเอามาขายก็เป็นสิ่งของกู เข้าใจปะเออ แล้วกูขายในราคาที่กูพอใจ เอฟ ซี ก็ซื้อได้ เอฟ ซี เขาพอใจนะครับ กูไม่จำเป็นต้องมามามาสนใจคำพูดมึงเลย แต่เมื่อมึงให้คอนเทนต์มา กูก็ตอบกลับแค่นั้นเองนะครับ มึงจะบอกกูตกอับอะไรก็แล้วแต่มึง เออ กูก็ไม่ได้ว่าอะไร เข้าใจปะอืม กูแต่มึงจำไว้ กูขายกระเป๋าเพื่อหาค่าน้ำมันไปจัดไปจัดการคนชั่วๆอย่างมึง นะ เร็วๆนี้เจอกัน เร็วๆนี้เจอกัน มึงดังอีกแน่นอน มึงดังแน่ครับ มึงดังแน่ มึงไม่ต้องกลัวนะครับ ฝากไว้ให้คิด มึงดังแน่นอนนะงานนี้ แล้วมึงรอติดตามชมพวกกูไม่พูดอะไรเยอะนะเดี๋ยวจะเล่นทุกระบบนะ เล่นให้ทุกระบบ เอาให้มึงแบบไม่มีเวลาว่างเลยแหม่แค่รับซองข่าวแค่นี้ดิ้นเลยเหรอ ฮะ ดูดขาดสติเลยเหรอ <coughs> ฮะ โอ้ย นิทานครับนิทานนะครับนะ